สวัสดีค่ะทุกๆคน ค่ำคืนนี้ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ รัฐแรกนะคะรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม หกห้า นะคะ รัสเซีย คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลทั้งสามรัฐนะคะ รูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้ให้รูดห้านะคะ เจาะเม็ดเดียวห้าเก้าค่ะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูดห้าเจาะห้าเก้านะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันค่ะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพระอารามหลวง ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม หกห้า หุ้นเยอรมัน
สิบหกสิงหาคม
รูดเบิ้ลกันตองนะคะ
สมุทรปราการ บรรพชาเป็นสามเณรขณะมีอายุ สิบสี่ ปี ผู้ศึกษาพระปริยัติธรรมและสอบได้นักธรรมชั้นโท
เยอรมันคืนนี้แอดให้รูดห้าค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบสี่ มีพระครูบริหารวรวัง
เจาะเม็ดเดียวห้าหนึ่งนะคะ
และ
หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดห้าเจาะห้าหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษค่ะ
ศึกษาและปฏิบัติสมถะวิปัสสนา จึงสอบพระปริยัติธรรมและสอบพระธรรมมาโดยลำดับ สอบได้เปรียญ
จำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม หกห้า หุ้นอังกฤษ
สมเด็จเจ้าอาวาสวัดปากน้ำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนมรณภาพ
ติดรูดเบิ้ลกันตองนะคะ
สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุโตสร้างผลงานอันทรงคุณูปการในหลาย
หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดให้รูดสามนะคะ
ประโยชน์ ด้านบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะ
เจาะเม็ดเดียวสามศูนย์ค่ะ
ด้านการศึกษาได้มอบทุนแก่
หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูดสามเจาะสามศูนย์นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ